The Lord of the Ring นะครับนับได้ว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไตรภาคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก โดยภาพยนตร์ทั้ง สาม ภาคนะครับสามารถทำรายได้ไปกว่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญ จากทุนสร้างทั้งหมดนะครับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญ โดยเฉพาะ The Lord of the Ring The Return of the King นะครับยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก นะครับถึง สิบเอ็ด สาขา และสามารถกวาดมาได้ทั้งหมด รวมถึงรางวัลใหญ่ของงานนะครับอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จุดเริ่มต้นในภาคแรกกับการก่อตั้งคณะผู้พิชิตวงแหวน จนถึงบทสรุปของแหวนที่ถูกทำลายลง เราได้เห็นมุมมองต่างๆของแต่ละตัวละครระหว่างการเดินทาง รวมไปถึงทำให้เราได้เรียนรู้ได้ข้อคิดหลายๆอย่าง จากหนังเรื่อง The Lord of the Ring ซึ่งผมได้รวบรวมข้อคิดจากกลุ่มแฟนคลับ นักวิเคราะห์ และจากหนังสือสุดยอดปรัชญาชีวิตข้อคิดจาก The Lord of the Ring โดย มาร์ค เอ็ดดี้ สมิธ เผ่าฮอบบิทนะครับมีความสูงเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ ฟุต ถึงแม้พวกเขามีขนาดตัวที่เล็ก แต่กลับยินดีรับงานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งภารกิจที่เหล่าฮอบบิทต้องเผชิญนั้นนะครับสามารถชี้ความเป็นอยู่ของดินแดนมิดเดิลเอิร์ธได้ หลังถูกพวกออร์คโจมตีเพื่อมาแย่งชิงแหวน กลับไปให้พ่อมดขาวซาลูมานนะครับ ผู้มอบวิญญาณให้กับจอมมารเหล่าสี่หนุ่มฮอบบิทถูกแยกกลุ่มออกจากกัน คู่แรกคือโฟโดกับแซม อีกคู่นะครับก็คือแมรี่กับพิปพิน ทุกคนต่างส่งกำลังใจให้โฟโดกับแซม ฝ่าฟันอุปสรรคระหว่างทาง เพื่อให้ไปถึงหุบเขาที่จะทำลายแหวนได้ ไม่ได้มีเพียงอันตรายต่างๆ ที่อยู่ระหว่างทาง แต่โฟโดกับแซมยังถูกบั่นทอนกำลังใจจากพลังแห่งแหวนที่เรียกร้องจะกลับไปหาจอมมารหรือการถูกยุยงโดยกอลัมเพื่อทำลายความสัมพันธ์ทั้งสอง แต่สุดท้ายนะครับทั้งคู่ก็ได้ฝ่าฟันสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นมาได้ จนสามารถทำลายแหวนได้ในที่สุด แมรี่กับพิปพินนะครับสองตัวละครที่สร้างเสียงหัวเราะ รวมถึงการเป็นตัวป่วนผู้ซึ่งอยากรู้อยากเห็น ที่ครั้งหนึ่งนะครับเคยทำให้คณะพันธมิตรแห่งแหวนตกอยู่ในอันตราย แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องร่วมศึกกับพรรคพวก พวกเขากลับสู้ไม่ถอย แม้ว่าจะมองไม่เห็นชัยชนะก็ตาม บางครั้งเราอาจจะทะเลาะกับเพื่อนบ้าง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนหายไป แม้ว่าเพื่อนจะไม่ใช่ทุกสิ่งอย่าง แต่เพื่อนจะคอยประคับประคองเรา และไม่ปล่อยให้เราเดินทางผิดอย่างแน่นอน เหมือนกับความสัมพันธ์ของแซมกับโฟรโด การพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องเรียน หรือทำสิ่งใดก็ตาม แม้ว่าจะต้องใช้เวลา หรือมีอุปสรรคระหว่างทางมากมาย ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่ เพราะความสำเร็จนั้นนะครับ รอเราอยู่เสมอ เช่นเดียวกับตัวละครในหนังเรื่องนี้ ต่างก็ได้รับภารกิจ เริ่มตั้งแต่โฟโด ผู้ถือแหวน มีหน้าที่นำแหวนไปทำลาย แซมมีหน้าที่ติดตามดูแลโฟโด อารากอน กษัตริย์ผู้ไร้บัลลังก์ ผู้นำกองทัพมนุษย์กลุ่มสุดท้าย เข้าต่อสู้กับกองทัพของจอมมาร พ่อมดแกนดาฟ ที่เหล่าเทพได้มอบหมายภารกิจ ให้มาเป็นผู้ชี้ทางให้แก่มวลมนุษย์ ให้พ้นจากอำนาจความมืด หรือเอโอวีน หลานสาวของกษัตริย์เทโอเดน ที่พาชาวเมืองอพยพ ระหว่างที่รุ้งของตนเองกำลังสู้อยู่กับศัตรูหากทุกคนต่างเมิน ไม่สนใจทำหน้าที่ของตนเองให้สำเร็จ ดินแดนมัชฌิมโลกคงต้องตกไปอยู่ในเงาจอมมาร รวมถึงการเข้าสู่ยุคมืด อดีตนะครับเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ทุกคนมีอดีตและมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่เราสามารถนำอดีตประสบการณ์ในชีวิตนะครับมาเป็นบทเรียนเพื่อแก้ไขและนำมาพัฒนาปรับปรุงปัจจุบันเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นในอนาคต เช่นเดียวกับกษัตริย์เทโอเดน ปฏิเสธขอความช่วยเหลือจากกอนดอร์ เพราะเมืองโรฮานของกษัตริย์เทโอเดนนะครับได้ต่อสู้กับกองทัพของจอมมารเพียงลำพัง แต่เมื่อสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือจากกอนดอร์ถูกจุดขึ้น กษัตริย์เทโอเดนนะครับก็ได้ลบล้างอคติในใจนั้นออกไป และรวบรวมกำลังพลเพื่อช่วยเหลือกอนดอร์ เทโอเดนนะครับรู้ตัวดี ถ้าหากไม่ตอบรับความช่วยเหลือกอนดอร์ในครั้งนี้ ทุกชีวิตในมัชฌิมโลกอาจดับสูญ การเสียสละนะครับไม่จำเป็นต้องให้คนเห็น หรือยิ่งใหญ่เสมอไป เราสามารถเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่น ช่วยสอนหนังสือ ให้ความรู้ เพราะการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เราบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ตั้งใจช่วยเหลือ ในภาคบทสรุปนะครับ โฟโดกับแซมเดินทางมายังบริเวณหุบเขาที่จะทำลายแหวน แต่ว่ากองทัพมหาศาลของเหล่าออร์คขวางกั้นทางเดินไว้ทำให้ไม่สามารถเดินทางข้ามไปยังหุบเขาได้ ในขณะที่ฝั่งอารากอนรวมถึงพรรคพวกรู้ดีถึงอุปสรรคนี้ทำให้เขาตัดสินใจยกกองทัพมนุษย์ที่เหลืออยู่ไปเผชิญหน้ากับกองทัพจอมมาร ถึงแม้จะรู้ดีว่าศึกครั้งนี้พวกเขาไม่มีโอกาสชนะ แต่อารากอนกับพรรคพวกก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะเสียสละเพื่อล่อให้กองทัพจอมมารออกมาที่หน้าประตู ส่งผลทำให้ทางเดินไปยังหุบเขาเปิดโล่งทำให้โฟโดกับแซมสามารถเดินไปยังจุดมุ่งหมายได้ ถ้าเราเข้าใจในการดำรงอยู่ของมนุษย์ เรียนรู้เรื่องการยอมรับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม้จะแตกต่างทางเผ่าพันธุ์นะครับ จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันบนโลกได้อย่างสงบสุข